ตอนนั้นน่ะ
กล้องหน้า
ให้พี่แกหน่อย ไม่ตอนเราเข้าไปหมอก็ไม่กด
กดแล้ว
หมอไม่กด
หมอจะไม่กดของเมียได้ไงพี่
ไป
เหนื่อยกับพี่ไก่
ไปแล้วนะ
พี่ไก่หยุดพูดสักนาทีได้ไหมอะ
ไป โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ
ไปตรง
ที่ที่ไหน
ไปพี่บอกก่อนไม่ได้เป็นพี่ยักษ์เลย
ปทุมอ่ะแต่เขาบอกว่ามัน
จานจานระวังรู้เลย
มันไปแล้วมันก็แป๊บเดียวอ่ะจะคุ้มหรือเปล่าอ่ะจะไปเหรอ
ไม่ไม่มีคนเขาอยู่ปทุมเขาถามว่าไปตรงไหนเขาจะแวะไป
เขาเรียกว่าทรีอะไรนะ ทีทีอะไรนะ
ที่ปทุมอ่ะ มีตีอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ ต้องไปไหมอ่ะ
ไม่เขามีแฟนคลับที่ปทุมไงเขาจะแวะไปหาเขาเลยอยากรู้ว่าที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ มันเขียนแค่ปทุม
ไปก็ไม่รู้
อ่ะทรีทรีอะไรแล้ว
ไปทวิตสิ
แบตหมด
ห้างเหรอ
อ้าว
เห็นเขาบอกว่าเห็นพี่เต้บอกโอ้ยแป๊บเดียวไปจับร้อยรางวัลก็กลับอะไรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง
ถามเต้ก็ได้ค่ะ พี่เต้รู้ใช่ป่ะว่าที่ไหน
ใช่
โอ้ยคิดถึงแน่เลยอ่ะ ไม่มีงานอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปก็ทวิตแล้วกัน
ต้องเก็บรูปไว้นะ
แต่เดี๋ยวให้
ลงวันละสองรูปเออ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลง
ไปก็เดี๋ยวไปก็ทวิตแล้วกัน
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้หมอตั้มไม่ได้กดให้พี่
แกนยืมเลย
หมอตั้มไม่กด
โอ๊ยอะไรกันโทรศัพท์ฉันเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย
แล้วไก่
ไป ไปแล้วนะ
ไปแล้วเมื่อกี้หมอไม่กดให้
ไปแล้วนะจะไปแล้ว
ไม่ตอนถ่ายพี่แบบถ่ายไปแล้วอ่ะ
ไม่แล้วทำไมแล้วทำไมไม่เปลี่ยนไปแค่สองคนนี้อ่ะเขาจะยืนกัน
เก็บค่ารูปจะดีไหมเนี่ย แต่ละคน
บ๊ายบายครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ไป
ไม่เป็นไรพี่กด
ค่ะ
ครับ
ไม่ขอโทษค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ไปเกียร์ถ่ายกับไบร์ทยัง
ธรรมชาติ
ไม่กินโรตีสายไหมเป็นไหม
วนๆ
ไปแล้วนะเจ้าเจ้า
แล้วอันนั้นของใครถุงนั้นของใคร
เฮ้ยอะไรครับ
อ้าวหมอถ่ายแล้วเหรอวันนี้
จ้า
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายอะไร
ถ่าย
ถ่ายไปแล้ว หมอติ่งถ่ายไปแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งน้องบอกว่าแป๊บเดียว
ไม่ใช่
แล้วน้องก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วยแบตหมด
ไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อน้องมาอยู่ที่ไหนไม่ใช่
อ๋อเผื่อไปขึ้นรถ
เออพรุ่งไบร์ทคะพรุ่งนี้ขึ้นรถที่ไหนบอกหน่อย
เบลเบลเกิลเบลเกิล
รถขึ้นที่ทรูน้องขึ้นที่ทรู
ขึ้นพรุ่งนี้ขึ้นรถที่ไหนบอกหน่อย
น้องจำไม่ได้น้องเคย
ขึ้นที่ทรูไหมเหรอ
ไปส่งที่ขึ้นรถใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตอนกลับกลับมาที่ทูด้วยปะ
เออ อ๋อ ไบร์ทยังไม่รู้ที่ทรูไหนทรูรัชดาหรือที่ไหน
บ่ายสามพรุ่งนี้
ไป
ทรูสามเก้าหรือทรูรัชดาเอาให้แน่ลูก
ที่ ที่คอนโดเนส
เอา
ฮะ
คอนโดเนส
ใช่
คอนโดเนส มันจะไปถูกไปเหรอ
ไบร์ทก็บอกก็แถวที่อื่นเมเจอร์หรือตรงไหนก็ว่าไป
ไม่แล้ว
หลังเมเจอร์อะ
ไม่ไป หลังเมเจอร์ต้องเอาเวนิวตรงหลังเมเจอร์ดิ
มันมันคือชื่อตึกอะไรอะคะ
ชื่อเออสุภาลัย
จะให้ไปที่คอนโด
ไม่หมายถึงว่าตัวคอนโดเลยเหรอ
ไปที่คอนโดเหรอ
ไปไปจอดตรงนั้น
อ๋อเป็น
แล้วก็รถตู้มารับ
อ๋อ
จุดรับรถ
ตรงนั้น
โอ้
เน้นไม่ได้ไปไปไปคนเดียวเดี๋ยวไปจอดที่นู่น
ไม่ไม่คนเดียว พี่เต้ให้ให้นัดตรงนั้นไง
อ๋อแล้วก็ใบก็จะมาเอารถที่ที่ตอนเสร็จเสร็จประมาณห้าโมง
อ่า
ไม่รู้
จับร้อยรางวัลก็กลับ
ไม่แน่ใจ
ไบร์ทไม่รู้อยู่ที่ไหนไบร์ทก็ไม่รู้มันไกล
ใช่กลับก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วจะไปแล้วมันมีจุดจอดรถกี่ชั้นมันจะหาเจอไหม
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ที่จอดรถมันกี่ชั้นหรือหาเจอ
เออแล้ว
หมอ
ไหมอะ
ที่จอดจะจอดไงอ่ะ
รอตรงล็อบบี้ไม่ต้องขึ้นไปลานจอดรถเพราะไว้จอดข้างนอกแล้วค่ะไม่ข้างในหรอก
ยามจะด่าไหมวะ
ลานจอดรถเขาก็มีก็บอกมาหาเพื่อนที
แลกบัตร
แลกบัตรไม่มีบัตรแลกไง ไปจอดที่อื่นไหมไปจอดคอนโดเนี้ยเนาะ เออ
ตอนแรกนัดตึกทูรัชดาแล้วเห็นว่า
อ๋อ
ไอ้อ่าคนขับรถอ่ะบอกว่าไม่น่าจะมีที่จอดอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เหมือนไอ้โซ่เคยไปไงเขาก็เลยนัดที่โซ่
อ๋อ ไปจอดที่คณะพี่ไหมพี่เคลียร์ให้
โอ้โห
จอดได้แต่
วิ่งไปได้ไหมเนี่ย
แต่ต้องบอกยามรปภเขาไงว่าเราขอบัตรเขาได้เขาไม่ว่าหรอก บอกมากินข้าวไงไว้บอกมากินข้าวเพราะพี่ก็ไปกินบ่อย
ไปไปแล้วนะ
จะต้อง
เออ
จ้า
บ่ายสาม บ่ายสาม เจอกันจ้า
ไปตอนกลับได้ไหมอ่ะ
พี่ยังไม่เลิกงานเลยอะ
มันยังไม่เลิกงานนะไปตอนกลับได้ไหม
ไป พี่ส่งพี่ส่งที่นี่เลยนะพี่ส่งที่นี่นะ
ได้ครับ
บ่ายสามเวลาทำงาน
ไปตอนกลับเร็ว
เจอกันเมื่อ
เลิกงานไม่ทัน
ชาติต้องการ
เมื่อพรหมลิขิตบันดาล
โอ้ย แย่แล้วอ่ะ